สวัสดีครับพี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงสุขุยคนครับ พี่น้องครับโดนแล้วนะครับผมอาจารย์คมเคียวนะครับว่าได้มานั่งเบ้านางจาเบ้านัวหัวมวนน้ำพี่น้องนะครับ มือนี้ก็เลยถือโอกาส มาเบ้าเล่นเบ้านัวหัวมวนเล่นน้ำพี่น้องนะครับก็สิออกไปหน้านะครับ มานั่ง อัด เทปอยู่ห้องลูกไส้นี่แหละนะครับ พี่น้องครับ อ่า สองสามมือมานี่ผมกะถ่ายคลิปยายทองเหรียญ ภาพปัจจุบันให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เก่าที่ยังจำยายทองเหรียญได้เพิ่นกะคอมเมนต์เข้ามาอาจารย์ไทย ให้เบิ่งอีกในเด้อลางคนก็ว่าอาจารย์กลับไปถ่ายเพิ่นอีกแน่นะครับลางคนก็ว่าดีใจหลาย อ่าได้เห็นยายทองเหรียญอีกนะครับเพราะว่ายายทองเหรียญนี่ผมหยุดถ่ายไปถ้าจำบ่ผิดก็เกือบ สามสี่ ปีพี่น้องครับหยุดถ่ายไปกะสาเหตุ ย้อนว่า อ่าผัวเพิ่นไว้ถ่ายนะครับแล้วเพิ่นก็บ่ถ่ายนำนะครับจากนั้นผมก็บ่ถ่ายมาเลยนะครับ อ่าถ้าย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆนะครับอืม ก็ หลายครับมีหลายครับอ่าคลิปเก่าของยายทองเหรียญพิมพ์ว่ายายทองเหรียญช่องคมเคียวไขศรีขึ้นอากลากเลยพี่น้องครับแต่ ช่วง สองสาม มื้อมานี้ผมถ่ายคลิป ปัจจุบันให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ อ่า ก็อยากถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ครับอ่าอยากถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่เพราะว่าเพิ่นกับผ่านหน้าบ้านผมซุมื้อนั่นล่ะนะครับผ่านหน้าบ้านซุมื้อครับแล้วก็ไปเฮียนเพิ่นก็ไปได้อยู่แต่ว่าซุมื้อเฮียนก็บ่เหลือหยังแล้วครับอ่าสิ่งของต่างๆนะครับสิ่งของต่างๆที่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ จากประเทศนั้นประเทศนี้นะครับเคยซื้อให้นะครับเราก็ขายเกลี้ยง หมดแล้วครับเหลือตั้งแต่เฮียนนะครับเพราะว่าจะเป็นเตียงนอนเสื้อผ้าหน้าแพรเป็นทอเป็น อ่าตู้เย็นเป็นอย่างต่างๆครับเป็นรถหนูน้ำรถอย่างต่างๆครับเพิ่นขายหมดแล้ว <laughs> ขายหมดแล้วยายทองเหรียญครับแล้วซุมื้อนี่ก็ เลิกกับผัวแล้วครับเลิกกับตู้โยงแล้วนะครับแล้วก็อยู่ผู้เดียวแต่ว่าสิ่งที่มันหนักกว่าเก่านี่ก็คือว่าเมาคักกว่าเก่าครับ ย้อนไปเบิ่งตอนที่ว่าภาพแรกนะครับก่อนสิได้เอายายเหรียญมาถ่ายนะครับแม่บ้านผมนะครับไปเห็นยายทองเหรียญนอนกองออกยอกอยู่หน้าประตูโขงทางเขาวัดครับว่าเฮียนผมกับเฮียนกับวัดนี่ตรงกันนะครับ เพิ่นนั่งก็ตกใจครับอืม ตกใจแลนมาว่าเฮ้ยเพิ่น เล่าตายเราว่าจังสันสีก็เลยจนได้พาไปนะครับกะถ่ายคลิปตั้งแต่พุ่นมานะพี่น้องครับพาไปปัวจนว่าเศร้าเหล่า หันว่าบ้านเฮาก็ว่าจนเป็นคนเอาไป แต่ช่วงนี้ <laughs> ยายเหรียญก็คือกินหนักกว่าเก่าครับพี่น้องครับกินหนักกว่าเก่าคือบอกเศร้าแล้วเศร้าบ่ได้เลยบ่เศร้าบ่ได้เศร้าบ่ได้ย่างขี้ไร่ต้องได้กินมื้อละสิบบาทยี่สิบบาทครับพี่น้องครับกินมื้อละสิบบาทยี่สิบบาท อืม ผมว่า คือบ่เศร้า เราว่ามีแต่สิบอกลูกมาต่อมุกมุกเฮียนบ่ ต่อมุกออกไป ให้กินนั่งกินอีกครับก็เลย อ่า อยากบอกพี่น้องว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะครับอ่าที่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่บอกอยากให้ถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับถ้ามีโอกาสถ่ายแต่ว่าถามว่าในการกับครับย่าน เพื่อนครับ บางคนเข้าใจนะครับที่หา ที่หรือไล่พาตอนเมาเหล้า คือสภาพดีๆบ่ทันได้เจอนะครับบ่ทันได้เจอสภาพที่คุยกันหูเรื่องบ่ทันได้เจอปานใดพี่น้องครับแต่ก็พอเว้าหูเรื่องแน่อยู่ดอกแต่ว่าบ่ทันได้หูเรื่องนะในในในความคิดผมนะครับก็เลยบอกพี่น้องเข้าใจนะครับอ่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามื้อใดนะครับมีโอกาสนะครับผมก็สิถ่ายอ่าได้เรียนให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับให้ที่พี่น้องที่ยังคิดฮอดเพิ่นอยู่ได้เบิ่งนะครับ ผู้เพิ่นบ่ได้คิดฮอด อ่า อีกเรื่องนึงนะครับอืม อาจสิคอยถ่ายพี่น้องเบิ่งถ้ามีโอกาสหมายถึงว่า ถ่ายแล้วมันบ่ได้มีปัญหาแนวนั้นแนวนี้ครับปัญหามันก็มีสามารถเกิดขึ้นได้หมดนั่นแหละพี่น้องครับบ่ว่าจะปัญหาทาง กฎเกณฑ์ของ YouTube นะครับอ่า อ่าเดี๋ยวสิหาว่าเฮานี่กำลังไปนั่นกับคนเมาบ่กำลัง อ่าไปสร้างคอนเทนต์กับคนเมาบ่อ่าปัญหานี่ก็อีกปัญหาหนึ่งคือกันครับเป็นปัญหาหนึ่งอีกคือกันนะครับแล้วอีกปัญหาหลักๆก็ย่านลูกเพิ่นนะครับย่านลูกเพิ่นว่าเออ อ่า เจ้าคือไปหาทายแม่ข่อยยามเล่าอยู่สภาพนั่นเนาะเนาะสิว่าไปอีกครับผมมีโอกาสเจอลูกสาวเพิ่นนะครับบางช่วงปีใหม่พี่น้องครับมีโอกาสเจอลูกสาวเพิ่นที่ชื่อว่าย่านะครับ อ่าผมไปเจออยู่ร้านค้านะครับ เพิ่นก็เลี้ยวเบิ่งหน้าผมโดนเติบมาละเลี้ยวเบิ่งหน้าผมโดนเติบเพิ่นก็เลยมาทวงผมอาจารย์คมเคียวแม่นบ่พอดีเจ้าของอ่าร้านอ่าร้านค้าก็เลยว่านี่ล่ะอาจารย์คมเคียวเพิ่นก็เลยมายกมือใส่ก็เพิ่นก็บอกว่าขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อที่อ่าซอยเหลือแม่มาจังซั่นจังซี่ครับเพิ่นมายามมายาม ยายเหรียญครับยายยามแม่เพิ่นมาปีใหม่พี่น้องครับมีโอกาสนะครับก็เลย อ่าเพิ่นก็บอกให้หนูซื้อนั่นซื้อนี่อยู่หนูบ่ซื้อดอกเราสิเอาไปกินเหล้าจังซั่นจังซี่นี่คือล่าสุดที่ได้เว้ากันกับลูกสาวยายทองเหรียญครับที่เพิ่นสวายานะครับ พี่น้องครับอืมเอา กะบ่มีหยังดอกเว้าเรื่องยายทองเหรียญให้พี่น้องฟังซื่อๆดอกกะคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับอืมพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันเอาเป็นว่าพี่น้องที่อยากให้ทายยายทองเหรียญไปเรื่อยๆกะเดี๋ยวผมมีโอกาสนะครับมีโอกาส แล้วผมสิทายมาให้พี่น้องเบิ่งอ่านี่คือปัจจุบันครับยายเหรียญ ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ก็คือว่า กลับมากินเหล้าอีกแล้วพี่น้อง <laughs> กลับมากินเหล้าอีกรู้สึกว่าจะหนักกว่าเก่าครับรู้สึกว่าจะหนักกว่าเก่า เป็นตาปัวยากไปข้างหน้าอยู่ดอก <laughs> ครับเอา พี่น้องครับก็ถือโอกาสอวยพรปีใหม่ให้พี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อครับเอามันผ่านไปแล้วปีใหม่เลยก็ก็ซ้ำปีเก่าแล้วบัดทีนี้หมดไปแล้วเดือนธันวาก็จังไดก็แล้วแต่ครับขอให้พี่น้องที่อ่า อยู่ต่างประเทศในประเทศนะครับ ขอให้พี่น้องจงอยู่ดีมีแห้งครับ อ่ามีแต่ความ สุขความเจริญครับปีใหม่นี่ครับมีแต่ความสุขความเจริญร่ำร่ำรวยๆครับปรารถนาสิ่งใดก็สมใจดังปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อครับอ่า อ่า คลาแคล้วจากภยันตรายทั้งปวงโรคร้ายต่างๆครับจะได้มาไก่มาพานนะครับขอให้คุณพระรักษาสุขุสุขคนกันแล้วกันแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านครับที่บ่เคยลืมคมเคียวไขศรีบ่เคยลืมช่องคมเคียวไขศรีครับผู้ติดตามมาตั้งแต่เปิดช่อง จนมาถึงมือนี้ <laughs> สิบเจ็ด ปีแล้วพี่น้องก็ยังติดตามอยู่คือเก่ายังให้กำลังใจอยู่คือเก่าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ